สวัสดีจ้า ต่อไปนะคะ จะเป็นการล้อมตาข่ายเขียวๆที่เราเห็นอยู่นะคะ ที่มองเห็นอยู่นะคะ จะเป็นการล้อมรั้วแล้วนะคะ ต่อไปจ้า ล้อมรั้วก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้น้องนางด้วยค่ะ ในการล้อมรั้วนะคะ ขอกำลังใจเต็มร้อยด้วยนะคะ มาค่ะ ทำการล้อมรั้วแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ มาซอยน้องนางล้อมรั้ว มาเป็นกำลังใจให้น้องนางเด้อค่ะเด้อ มาเลยเด้อค่ะ มุ้งเขียวบัดนี้นะคะ นี่คือการล้อมรั้วเด้อค่ะเด้อ อาจสิเป็นจอมยุทธน้อยล้อมรั้วค่ะ
สิเล่นออกมาเลยสิพ่อสิไปเล่นพ่อแล้วมันบ่น่ะเข้ามาแล้ว จะออกไปทั่วไปเนี่ยที่บ้านเขานี่ละ
จอมยุทธในการล้อมรั้วค่ะ
ออกลูกสิบ่ออกไปดอกนะลูก
ไม่ค่ะล้อมสูงไหม
เอากระล่องขึ้นชุดมุงละมันจะขึ้นบ้านได้
สุดแต่หลักเลยเนาะค่ะเนาะ
เครื่องหลักนี่ละมันเบิดหลักมันได้ออกไปทางไหน เขามาบ้านถ้าลูกจะออกไปดูไหม
มันคือของแข้งของขาเจ้าของจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
จะเขามาบ้านกินบ่ไปดอกจะกล้าไปใส่
เพิ่นว่าบ่อยของแข้งของขาเจ้าของว่าซั่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้น้องนางนี่เด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้เฮ็ดเป็นบ่ล่ะค่ะบัดที่เนี่ย
เอาสอดตามุงน่ะดิตัวมุงมันมีบนสอดอยู่
แม่บอกว่าตามุงมันมีหม่องสอดอยู่ซั่นค่ะ โอ้บุล่ะค่ะปลาบักม่วงค่ะ เอาออกซะก่อนเนาะค่ะปลาบักม่วงมันเหลียวบ่เห็นเจ้าของค่ะเพราะความงามเจ้าของอย่าโซ่ความงามเอากิ่งบักม่วงออกก่อนเอาก้างบักม่วงออกก่อน
เอาที่ไปสิ บ่มีหมู่ดอกจะไปได้ก็สิกัดเด้อไปไปเลย
ตอนนี้สิมัดตะไคร้แล้วก็สิแก้ก่อนเนาะค่ะบัดนี้ ก็สินี่ค่ะ สิมัดก็ได้ค่ะบัดนี้นะ มัดนี่แหละค่ะ มัดก่อนนะคะ มัดก่อนเลยค่ะมัดก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวนี้กว่าเรื่องออกไปเด้อพ่อมุงลูก
มัดค่ะมัดมุ้งค่ะมัดมุ้ง
จะเข้าไปหันเด้อบ่เข้าไป
มัดมุ้งใส่กับหลักก่อนนะจ๊ะเด้
จะเข้าไปเด้อ
อ นี่คือการมัดค่ะ
อยู่หันน่ะมึงนั่งอยู่หันละ
มัดมุ้ง มัดตาข่ายตัวเขียวนี่ค่ะ
อย่าไปใกล้นั่นแม่พี่เด้อ
กับหลักนะคะเด้อ
มาพี่มานั่งแม่จ้ะ นั่งนี่ละ จะออกไปเถอะมึงเขาสิกัดไปดอก
แม่สาวเขาปล่อยมันเดินไปไกลหรอกมั้งพอดีเนาะ
เออ
เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องถามคุณแม่เพื่อนล่ะค่ะ พอเป็นลูกเป็นเต้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้า ต้องถามผู้เป็นแม่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนค่ะ
นั่นเนี่ยจะเข้าไปเด้อเข้าไปไปพักแม่
เพิ่นเฮ็ดมาก่อนลูกก่อนเต้าค่ะปาดด้วยมีดประตูคือเก่าล่ะค่ะกรรไกรบ่ได้เอามาค่ะ
เข้าไปก็ได้ นั่งลงมึงนั่งนี่ล่ะนั่งลงหันนั่งซะ
ปาดด้วยมีดประตูค่ะมีดประตูค่ะ มีดประตูในการปาด
นั่งลง นั่งเถอะ
เชือกปาด
เออนั่งนี่ล่ะ
นี่ค่ะ มัดซะก่อนเด้อค่ะเด้อตอนนี้มัดค่ะ มัดอย่างดี บอกให้มัดค่ะ
พ่อหาเลย เจ้าออกไปเช้านี่สร้างเงินของ
แล้วก็มัดข้างล่างพร้อมค่ะ มัดข้างล่างด้วย มัดข้างบน มัดข้างล่างพร้อม ตอนนี้จอมยุทธเด้อค่ะ จอมยุทธ จอมยุทธสาธิตการมัดเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้จอมยุทธเด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย เป็นกำลังใจให้จอมยุทธน้อย จอมยุทธน้อยจะทำการปลูกผักค่ะ จอมยุทธ จอมยุทธ จอมยุทธสิปลูกผักค่ะ จอมยุทธบ่เคยปลูกผัก จอมยุทธสิสาธิตการปลูกผักนะคะ แต่ว่าจอมยุทธขายเป็นเด้อ สิบอกไว้ก่อนเด้อ จอมยุทธปลูกผักบ่เป็นเด้อ จอมยุทธขายเป็นเด้อค่ะเด้อ จอมยุทธขายเป็นค่ะ ปลูกบ่เป็นค่ะ มื้อนี้มื้อจอมยุทธสิปลูกผัก สิล้อมรั้วปลูกผักค่ะ มื้อนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้จอมยุทธด้วยเด้อค่ะเด้อ จอมยุทธกำลังสิล้อมรั้วปลูกผักนะคะ เอา ว่าจังซั่นเนาะบัดนี้ เชือกของจอมยุทธคือจังหลุดไปจังซั่นเนาะ บัดทีนี้เนาะ เชือกฟางของจอมยุทธเนี่ยคือหลุดไปจังซั่นเนาะ บัดทีนี้เนาะ อีพ่ออีแม่ค่ะ เชือกฟางของจอมยุทธเนี่ยคือหลุดไปจังซั่น
ไปนั่ง
จอมยุทธเด้อ จอมยุทธล้อมรั้ว จอมยุทธล้อมรั้ว จอมยุทธล้อมรั้วค่ะ จอมยุทธล้อมรั้ว จอมยุทธล้อมรั้ว จอมยุทธกำลังล้อมรั้ว ล้อมรั้ว ปลูกผัก ปลูกผัก เป็นกำลังใจให้จอมยุทธเด้อ จอมยุทธล้อมรั้วปลูกผักค่ะ จอมยุทธเสร็จไปแล้วหนึ่งหลักค่ะ ต่อไปจอมยุทธสิมาหลักต่อไปค่ะ มาพร้อมมีดประตูแล้วบัดนี้จอมยุทธอะ หนึ่งตาข่ายแล้วเด้อค่ะเด้อของจอมยุทธมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ตาข่ายจอมยุทธสิไปป้องไหนบัดนี้ เอาไม่เท่าจอมยุทธสิไปใช่ไหนไม่เท่า
ก่อนน่ะ อ้อม
จอมยุทธ
งานก็บ่ได้สร้างหัว ความไปความมา
เด้อค่ะ จอมยุทธจัดการก่อนเด้อค่ะเด้อ จอมยุทธสิจัดการต่อไปก่อนเด้อค่ะเด้อ จอมยุทธก่อนเด้อค่ะเด้อ ซอยกันค่ะ ซอยกันครึ่งมากค่ะ ครึ่งไปกับจอมยุทธเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้จอมยุทธก่อนค่ะ เดี๋ยวจอมยุทธไลฟ์สดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ จอมยุทธก็ได้ค่ะ นี่จ้า เป็นกำ